เยอะมากขึ้นมาแล้วคุณร่วมหนักกว่าเดิมค่ะค้าออนไลน์ค่ะ
นี้นะคะ เป็นโครงการ ของ ศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพและคุ้มครองผู้บริโภคของอำเภอเมืองชุมพรนะคะพวกเราเป็นทีมงาน ของ หน่วยคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ซึ่ง ท่านจะมากล่าวปาฐกถาพิเศษในเรื่องของการป้องกันประชาชนในพื้นที่ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะจะเห็นว่าทุกวันนี้นะคะ มิจฉาชีพทางออนไลน์มีเยอะมากนะคะพวกเราก็เลยได้จัดกิจกรรมในวันนี้เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้เท่าทันสื่อออนไลน์นะคะไม่ตกเป็นเหยื่อของสื่อออนไลน์
คนนะไม่ว่าเราจะซื้อหรือเราจะไม่ได้ซื้อก็ตามเราควรจะมีคุณภาพชีวิต
ศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชน เป็นองค์กรที่จดแจ้งและได้รับการรับรองจากสำนักปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี และเป็นองค์กรสมาชิกของสภาอาณาจักรไทย พ.ศ. 2560 มาตรา 46 และตามพระราชบัญญัติการจัดตั้งสภาองค์กรชุมชนของผู้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพบนโลกออนไลน์แก่ผู้นำชุมชน อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร และให้ข้อคิดอันจะเป็นประโยชน์แก่การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านประธานศูนย์ประสานงานนะครับท่านคณะกรรมการท่านวิทยากรนะครับ
โอเคครับ โอเคครับ
A new way to imagine your space. LG Wash Roller.
คิดว่าถูกเยอะมากขึ้นมาแล้วคุณร่วมหนักกว่าเดิมค่ะค้าออนไลน์ค่ะ
ถ้าสมมติว่าได้รับผลตอบรับกลับมาก็จะช่วยให้เขาเนี่ยได้แก้
ได้เนี่ยไปแต่แรกมัน
ไป
ช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยหรือว่าเป็นผู้ให้บริการของคดีที่มัน
ถ้าเรื่องคมนาคมเราต้องไปอสมทถ้าเรื่องสินค้าแพงเราต้องไปการค้าภายในเรารักษาพยาบาลเราก็มีแต่ วันนี้สังคมเปลี่ยนไปแล้ว
คนนะไม่ว่าเราจะซื้อหรือเราจะไม่ได้ซื้อก็ตามเราควรจะมีคุณภาพชีวิต
ศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชน เป็นองค์กรที่จดแจ้งและได้รับการรับรองจากสำนักปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี และเป็นองค์กรสมาชิกของสภาจากไทย พ.ศ. 2560 มาตรา 46 และตามพระราชบัญญัติการจัดตั้งสภาองค์กรชุมชนของผู้ กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองชุมพรในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้แกนนำและผู้นำชุมชน มีความรู้ความเข้าใจเรื่องภัยมิจเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพบนโลกออนไลน์แก่ผู้นำชุมชนอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร และให้ข้อคิดอันจะเป็นประโยชน์แก่การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านประธานศูนย์ประสานงานนะครับท่านคณะกรรมการท่านวิทยากรนะครับ
โอเคครับ โอเคครับ
นี้นะคะ เป็นโครงการของ ศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพและคุ้มครองผู้บริโภคของอำเภอเมืองชุมพรนะคะพวกเราเป็นทีมงาน ของ หน่วยคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ซึ่ง ท่านจะมากล่าวปาฐกถาพิเศษในเรื่องของการป้องกันประชาชนในพื้นที่ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะจะเห็นว่าทุกวันนี้นะคะ มิจฉาชีพทางออนไลน์มีเยอะมากนะคะพวกเราก็เลยได้จัดกิจกรรมในวันนี้เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้เท่าทันสื่อออนไลน์นะคะไม่ตกเป็นเหยื่อของสื่อออนไลน์
ก็ซื้อรถถูกเยอะมากซึ่งมาแล้วผลร่วงหนักกว่าเดิมค่ะสินค้าออนไลน์ค่ะ
คนนะไม่ว่าเราจะซื้อหรือเราจะไม่ได้ซื้อก็ตามเราควรจะมีคุณภาพชีวิต
ศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชน เป็นองค์กรที่จดแจ้งและได้รับการรับรองจากสำนักปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี และเป็นองค์กรสมาชิกของสภาจากไทย พ.ศ. 2560 มาตรา 46 และตามพระราชบัญญัติการจัดตั้งสภาองค์กรชุมชนของผู้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพบนโลกออนไลน์แก่ผู้นำชุมชน อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร และให้ข้อคิดอันจะเป็นประโยชน์แก่การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านประธานศูนย์ประสานงานนะครับท่านคณะกรรมการท่านวิทยากรนะครับ
The new way to imagine your space. LG Wash Tower.
คิดว่าถุงเยอะมากซึ่งแล้วถุงร่วงหนักกว่าเดิม
ทำการค้าออนไลน์
ถ้าเห็นว่าได้รับผลตอบรับกลับมาก็จะช่วยให้เขาเนี่ยได้แก้
ได้เนี่ยไปแต่แรกมันเกี่ยว ว่าออเล่นะ
ช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยหรือว่าเป็นผู้ในการของคดีที่มี
ถ้าเรื่องของเราต้องไปอสมชถ้าเรื่องสินค้าแพงเราต้องไปการค้าภายในรักษาพยาบาลเราก็ต้องมีแต่ วันนี้สังคมเปลี่ยนไปแล้ว
คนนะไม่ว่าเราจะซื้อหรือเราจะไม่ได้ซื้อก็ตามเราควรจะมีคุณภาพชีวิต
ศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชน เป็นองค์กรที่จดแจ้งและได้รับการรับรองจากสำนักปลัด สำนักนายกรัฐมนตรี และเป็นองค์กรสมาชิกของสภาจากไทย พ.ศ. 2560 มาตรา 46 และตามพระราชบัญญัติการจัดตั้งสภาองค์กรชุมชนของผู้กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองชุมพรในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้แกนนำและผู้นำชุมชน มีความรู้ความเข้าใจเรื่องภัยมิจเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพบนโลกออนไลน์แก่ผู้นำชุมชนอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร และให้ข้อคิดอันจะเป็นประโยชน์แก่การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
เชิญนั่งครับ ครับเรียนท่านประธานศูนย์ประสานงานนะครับ ท่านคณะกรรมการท่านวิทยากรนะครับ
โอเคครับ โอเคครับ
ไม่ดังเมื่อวันนี้ นี่คนแพ้ไหมฮะไม่แย่ค่ะไม่แย่
นี้นะคะ เป็นโครงการของ ศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพและคุ้มครองผู้บริโภคของอำเภอเมืองชุมพรนะคะพวกเราเป็นทีมงาน ของ หน่วยคุ้มครองผู้บริโภคนะคะซึ่ง หน่อยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะถึงเวลาพิธีการแล้วนะคะท่านนายอำเภอก็จะเดินทางมาถึงนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะช่วยขยับมานั่งเดี๋ยวพวกเราก็จะได้ออกเสียงกันด้วยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะหลังจากที่พิธีเปิดเสร็จนะคะก็จะมี ทางผู้กำกับ
มีอะไรบ้างค่ะ โอ้เรา มีเงินพอที่จะทำได้ มันอยู่ที่ความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าเรื่องนี้
การนะคะก็ต้องขอสวัสดีผู้บริโภคทุกท่านนะคะ ตอนนี้นะคะท่านนายอำเภอ ได้มาถึงที่บริเวณพิธีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอ เมืองชุมพรนะคะคุณ นวรัตน์ วงศ์ปิ่นเพชรนะคะนายอำเภอเมืองชุมพรนะคะท่านจะมาเป็น
เรียน ท่านนายอำเภอเมืองชุมพร ท่านวิทยากร และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวกรวรรณ ไกรวิลาศ ประธานศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ในนามตัวแทนของผู้จัดโครงการ สร้างภูมิคุ้มกันภัยไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพบนโลกออนไลน์ แก่ผู้นำชุมชนอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร รู้สึกเป็นเกียรติและขอขอบพระคุณบริโภคที่มีความเป็นอิสระ และมีวัตถุประสงค์เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคในทุกด้าน ตามวิสัยทัศน์ที่ว่าเป็นกลไกผลักดันนโยบายเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับความบริโภคทำหน้าที่ในการคุ้มครองพิทักษ์และสนับสนุนเสริมสร้างความเข้มแข็งของผู้บริโภค จึงได้สนับสนุนหลักประกันสุขภาพประชาชนอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรดำเนินการจัดการโครงการสร้างภูมิคุ้มกันภัยไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพบนโลกออนไลน์แก่ผู้นำชุมชนอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
เขาเลยมาจัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นการ เพิ่มพูนความรู้นะครับหรือ การเพิ่ม เครือข่ายในการเฝ้าระวังป้องกันโดยเฉพาะกลุ่มมิจฉาชีพซึ่งเดี๋ยวนี้ จะมีในมาทางออนไลน์เยอะนะครับบางทีเรา เบอร์แปลกๆนะบางทีเดี๋ยวไม่ค่อยกล้ารับกันนะครับนะก็020อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็น ช่องทางที่เขาจะเข้ามา เป็น อะไรเขาเรียกมิจฉาชีพกลุ่มใหม่ๆนะซึ่ง เดี๋ยวนี้เองเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านความมั่นคงทางตำรวจเนี่ยเขาก็มีหน่วยงานโดยตรงนะครับที่คอยดูแลครับหรือคำปรึกษาที่จะ ไม่ให้เกิดกรณี โดนหลอกหรือโดน เสียเงินจากกระเป๋าโดยไม่จำเป็นนะครับหรือโดนให้ไป ลงนามลงอะไรซึ่งอาจจะ
ค่ะต้องในนามตัวแทนศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพอำเภอเมืองชุมพรนะคะต้องขอขอบพระคุณ
ศูนย์ประสานงานของตำบลนาทุ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวปาลินเลี่ยงดีค่ะ เป็น อยู่ศูนย์ประสานงานของตำบลวังไผ่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะวีรวรรณเล่มทองนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นางนายนาพุทธเผยค่ะ เป็นตัวแทนของศูนย์ตำบลนาจันค่ะ
สวัสดีค่ะ นางนิตยาพรหมรัตน์ศูนย์ประสานงานของตำบลบ้านนาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนายเล็กตั้งแล้วเลิกศูนย์ประสานงานตำบลตากแดดค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยสำราญถามเรือครับ อยู่ที่ศูนย์ประสานงานอบตวังไผ่ครับ
สวัสดีครับ ผมสรศักดิ์มีดครับศูนย์ประสานงานของกระติกครับ
ก็ได้มาถึงในพื้นที่พิธีแล้วนะคะ อีกสักครู่ท่านก็จะได้ รับฟังการบรรยายนะคะ
ผู้กำกับสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรนะ เห็นบอกว่าผู้เข้าร่วม อบรมนี่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านในทุกท้องที่ฮะเราหลายๆท่านอาจจะรู้จักกันแต่ผมไม่ได้ทักทายว่ามองไม่เห็นนะ มันไกล นะฮะ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันหลังจอแล้วกันนะฮะ วันนี้ที่ผมจะมาพูดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางออนไลน์ มัน ถ้าพูดจริงๆมันมีการอบรมนะ เมื่อปี 65 ผมอบรมให้ มันมีงบจากตลมาที่ตำรวจภูธรจังหวัด และอบรมทุกหมู่บ้านเกี่ยวกับ ครูขอครับโดยเอาครูกอจากภาคมาอบรมเกี่ยวกับอาชญากรรมทางภาค แล้วทีหลังพอหลังจากนั้นก็เขาไม่มีงบแล้วครูขอก็หายไปสู่ความมืดไปมีทุกวันทุกโรงพักผมกล้าพูดได้ยกเว้นในโรงพักเล็กๆอย่างนาสักบ้านในหูและไม่มีแต่ถ้าหลังสวนท่าแซะปะทิวนี่มีทุกวัน เมื่อวานผมไปตรวจสำนวนที่ท่าแซะ เดือนที่แล้วที่ว่าถูกไปเท่าไหร่ไหม13 ล้านรวมนะ รายล่าสุดก็ที่เขาว่าสุดก็5.8 ล้านเป็นครูเกษียณ ถูกไอ้ลักษณะการข่มขู่ด้วยตำรวจเดี๋ยวเราบรรยายฟังว่ามันคืออะไรคือที่โกงว่าเป็นตำรวจแล้วข่มขู่ให้โอนไปฟอกเงินอะไรบ้างอะไรบ้างเนี่ย ครับที่ท่าแซะ แล้วก็ลายที่ปะทิวแฟ้มที่ผมยกให้ท่านดูนี่ เมื่อวานไปเจอที่ปะทิว นี่คือสำเนานะสำเนาสำนวนผู้ต้องหาทั้งหมด9 คน 9 คนตอนนี้จับแล้ว2นี่โอนให้ลงทุนซื้อขายสินค้า นี่คือตัวอย่างสำนวนนะจนกว่าจะรู้ตัวหมดไปแล้ว2 ล้านเลยไปแจ้งความนะ อันนี้ก็ คุยไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะบรรยายให้ท่านหนึ่งในขั้นตอนแรกอธิบายด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้อง แล้วสอง